ขีดความสามารถในการพัฒนาต่อพื้นที่เป้าหมายของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมหรืองานทาง โดยมีลักษณะของงานแบ่งออกเป็น สาม ประเภทงานดังนี้ งานถนนผิวจราจรลาดยางชนิดเคปซิล คือการทำผิวจราจรแบบ สอง ชั้นประกอบด้วย การทำผิวชั้นแรกแบบ Single Surface Treatment ด้วยสารเคลือบผิวและการทำผิวชั้นที่สอง โดยการปูทับด้วย slurry seal ด้วยสารผสมแอสฟัลต์อิมัลชันอีกหนึ่งชั้นหรือสองชั้น ตามมาตรฐานกรมทางหลวงชนบท พร้อมทำการติดตั้งเครื่องหมายจราจรและหน่วยสามารถดำเนินการได้สองแบบดังนี้ ปรับปรุงจากทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยาง งานซ่อมผิวจราจรลาดยางเดิม ซึ่งการดำเนินงานทั้งสองแบบ สามารถทำผิวจราจรตั้งแต่ความกว้าง ห้า เมตร และ หก เมตร พร้อมไหล่ทาง โดยมีแนวทางพิจารณาดังนี้ เส้นทางดังกล่าวต้องเป็นเส้นทางจากหมู่บ้านสู่เส้นทางสายหลัก หรือเส้นทางระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้าน ถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือทางคสล คือการทำผิวจราจรเป็นชนิดคอนกรีตพร้อมกับเสริมเหล็ก ตามแบบมาตรฐานงานก่อสร้างที่กำหนดไว้ หน่วยสามารถดำเนินการได้ในลักษณะรูปแบบงานปรับปรุงจากทางลูกรัง เป็นทางผิวคอนกรีตเสริมเหล็ก ในความกว้าง สี่ และ ห้า เมตร ที่ความหนา สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร สำหรับทางคอนกรีตเสริมเหล็กนี้มีแนวทางการพิจารณา คือต้องเป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้านหรือเส้นทางภายในหมู่บ้าน เส้นทางเข้าพื้นที่การเกษตรหรือถนนผิวจราจรลูกรัง เป็นเส้นทางเข้าสู่พื้นที่ทำกินของราษฎร หน่วยสามารถดำเนินการได้สองแบบดังนี้ ปรับปรุงทางลำลองเป็นทางลูกรังให้มีความกว้างผิวจราจรตั้งแต่ ห้า เมตรขึ้นไป ซ่อมทางผิวจราจรลูกรังที่มีความกว้างผิวจราจรตั้งแต่ ห้า เมตรขึ้นไป เงื่อนไขการพิจารณาในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ดังต่อไปนี้ กรณีเส้นทางผ่านพื้นที่ลุ่มน้ำ ป่าสงวน และเขตอนุรักษ์ ต้องได้รับการอนุญาตเป็นเอกสารยืนยัน จากหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่ก่อนเสนอโครงการ หลีกเลี่ยงการเสนอขอรับการสนับสนุนแผนงานโครงการในเส้นทางที่ส่วนราชการอื่น มีแผนงานที่จะดำเนินการในช่วงใดช่วงหนึ่งของเส้นทาง ในกรณีที่เส้นทางต้องตัดผ่านที่ดินของราษฎร ให้ทำบันทึกข้อตกลงหรือหนังสือยินยอมจากผู้ถือกรรมสิทธิ์ของที่ดินดังกล่าวให้เรียบร้อยก่อนดำเนินการ ขอจบการนำเสนอขีดความสามารถในการพัฒนางานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมไว้เพียงเท่านี้